อาจารย์คะแต่ว่ามันมีมุมที่ทำให้ดิฉันอยากกราบเรียนถามเลยนะคะว่าเหมือนกับคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือใครก็แล้วแต่ในโลกปัจจุบันซึ่งมันยิ่งสะท้อนความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมมากขึ้นคล้ายๆไม่ได้ไปอยู่ตามป่าตามเขาใช่ไหมคะมันก็จะทำให้การเกี่ยวข้องกับผู้คนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและจำเป็นกับการดำรงชีวิตด้วยเช่นต้องทำหากินเราจะปะปนกับคนอื่นยังไงคะถึงจะให้ชีวิตเนี่ยได้มีโอกาสที่เจริญทางจิตได้ด้วย
ได้ อืม อือฮึ อือฮึ ก็อยู่กับลมหายใจเราไงพระเจ้าก็มีวิหารธรรมคืออานาปานสติเป็นเครื่องอยู่มีการประชุมการเกี่ยวข้องกันก็เกี่ยวข้องไปสิใช่ไหม
แต่เรามีสติอยู่กับลมหายใจเป็นประจำ
อืม
คือเหมือนกับว่าพอมีจังหวะก็มาอยู่กับลมหายใจ
ใช่ กลับมาอยู่กับลมหายใจ
แต่มันอาจจะมีจังหวะที่ไม่สามารถอยู่กับลมหายใจแต่เพียงอย่างเดียวได้อันนั้นก็ปล่อยไป
อือฮึอือฮึ
มีจังหวะเมื่อไหร่กลับมาอยู่เช่นนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าอย่างนี้ก็พอจะมีกำลังใจกันนะคะคือทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆลมหายใจเราเนี่ยมันมีค่า
อือฮึ
มันอยู่ที่เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเปล่าฟังดูดีมากเลยสำหรับการที่เราจะมีโอกาสฝึกปฏิบัติค่ะ
ใช่